กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายสุชัย บุตรสาระ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานอนุกรรมาธิการโครงสร้างหน้าที่และอำนาจสำหรับท้องถิ่นรูปแบบทั่วไป ในคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา ขอนำเรียนเสนอรายงานการพิจารณาศึกษาของคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่น วุฒิสภา เรื่อง ความร่วมมือกันในการจัดทำบริการสาธารณะ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในรูปแบบสหการ และความร่วมมือในรูปแบบอื่นๆ ต่อที่ประชุมวุฒิสภาดังนี้ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 หมวด 14 การปกครองท้องถิ่นมาตรา 250 ได้กำหนดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่และอำนาจ ดูแลและจัดทำบริการสาธารณะ และกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น ตามหลักการการพัฒนาอย่างยั่งยืน รวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาให้แก่ประชาชนในท้องถิ่น ซึ่งการจัดทำบริการสาธารณะและกิจกรรมสาธารณะ เป็นหน้าที่และอำนาจ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ถ้าการร่วมดำเนินการกับเอกชน หรือหน่วยงานของรัฐ หรือการมอบหมายให้เอกชน หรือหน่วยงานของรัฐ ดำเนินการจะเป็นประโยชน์แก่ประชาชนในท้องถิ่นมากกว่าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะดำเนินการเอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะร่วมหรือมอบหมายให้เอกชน หรือหน่วยงานของรัฐดำเนินการนั้นก็ได้ ทั้งนี้ รัฐต้องดำเนินการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีรายได้ของตนเองโดยการจัดระบบภาษี หรือการจัดสรรภาษีที่เหมาะสม รวมทั้งส่งเสริมและพัฒนาการหารายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และรัฐจะต้องให้ความเป็นอิสระแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการบริหาร การจัดทำบริการสาธารณะ การเงินและการคลัง และการกำกับดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเท่าที่จำเป็น เพื่อการคุ้มครองประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น หรือประโยชน์ของประเทศเป็นส่วนรวม การป้องกันทุจริตและการใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพ โดยคำนึงถึงความเหมาะสมและความแตกต่างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละรูปแบบ การป้องกันการขัดกันแห่งผลประโยชน์ และการป้องกันการก้าวก่ายการปฏิบัติหน้าที่ ของข้าราชการส่วนท้องถิ่น ท่านประธานวุฒิสภาและท่านสมาชิกวุฒิสภาครับ กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กฎหมายว่าด้วยกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ระเบียบกระทรวงมหาดไทย หรือหนังสือซักซ้อมแนวทางปฏิบัติของกระทรวงมหาดไทย รวมถึงประกาศคณะกรรมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้กำหนดแนวทางการทำความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยตนเอง หรือร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐ หรือร่วมมือกับเอกชน ในการจัดทำบริการสาธารณะ หรือกิจกรรมสาธารณะในหลากหลายรูปแบบ เช่น การว่าจ้างที่เราเรียกว่า outsourcing ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน Public Private Partnership ที่เราเรียกสั้นๆว่า PPP สหการหรือ Cooperative กิจการพาณิชย์และกิจการเพื่อสังคม Local Public Enterprise and Social Enterprise การจัดบริการสาธารณะร่วมกันระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การทำความตกลงร่วมมือกันจัดทำบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การร่วมมือกับบุคคลอื่นในการก่อตั้งบริษัทจำกัด หรือถือหุ้นในบริษัทจำกัด ท่านประธานครับ แต่การทำความร่วมมือกันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยกันเอง หรือความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐ หรือความร่วมมือกับเอกชนในการจัดทำบริการสาธารณะ หรือกิจกรรมสาธารณะ มีปัญหาและอุปสรรคในหลายด้าน ทั้งปัญหาอุปสรรคในด้านข้อกฎหมาย ระเบียบหลักเกณฑ์ หรือปัญหาอุปสรรคในด้านอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับความร่วมมือกันในการดำเนินการจัดทำบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา จึงได้มอบหมายให้คณะอนุกรรมาธิการโครงสร้างหน้าที่และอำนาจสำหรับท้องถิ่นรูปแบบทั่วไป ได้พิจารณาศึกษารูปแบบวิธีการทำความร่วมมือกันในการจัดทำบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยกันเอง หรือความร่วมมือกับหน่วยงานของรัฐ หรือความร่วมมือกับเอกชน ในการจัดทำบริการสาธารณะหรือกิจกรรมสาธารณะ รวมทั้งปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และอำนาจ โดยได้รับฟังข้อคิดเห็นจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หน่วยงานของรัฐ ภาคเอกชน และบุคคลที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งสถาบันการศึกษาต่างๆ เพื่อรวบรวมความคิดเห็น ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะต่างๆ และได้สรุปความคิดเห็นและข้อเสนอแนะดังกล่าว แล้วจัดทำเป็นรายงานการพิจารณาศึกษาเรื่อง ความร่วมมือกันในการจัดทำบริการสาธารณะ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบสหการ และความร่วมมือในรูปแบบอื่นๆโดยมีวัตถุประสงค์ในการศึกษา ดังนี้ 1. เพื่อศึกษารูปแบบวิธีการการจัดทำบริการสาธารณะ ร่วมกันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการจัดทำบริการสาธารณะร่วมกันในรูปแบบสหการ และความร่วมมือในรูปแบบอื่นๆ 2. เพื่อรวบรวมปัญหาอุปสรรค การจัดทำบริการสาธารณะร่วมกันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และการจัดทำบริการสาธารณะร่วมกันในรูปแบบสหการ และความร่วมมือในรูปแบบอื่นๆ 3. เพื่อรวบรวมความเห็น ข้อเสนอแนะ ในการจัดทำบริการสาธารณะร่วมกันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น การจัดทำบริการสาธารณะร่วมกันในรูปแบบสหการ และความร่วมมือในรูปแบบอื่นๆจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานของรัฐประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 4. เพื่อกำหนดหน้าที่และอำนาจหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไข ในการจัดทำบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบสหการและความร่วมมือในรูปแบบอื่นๆให้มีความชัดเจน และเหมาะสมกับสภาพการในปัจจุบัน และวัตถุประสงค์ข้อที่ 5 เพื่อผลักดัน ให้มีการแก้ไขปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยจัดทำเป็นร่างพระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศ และร่างประมวล กฎหมายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำหรับรายละเอียด ผลการพิจารณาศึกษา กระผม ขอมอบหมายให้นายสุวิชาเพ็งไพบูลย์ อนุกรรมาธิการและเลขานุการ คณะอนุกรรมาธิการโครงสร้างหน้าที่และอำนาจสำหรับท้องถิ่นรูปแบบทั่วไปในคณะกรรมาธิการการปกครองท้องถิ่นวุฒิสภา เป็นผู้นำเสนอรายงานการพิจารณาศึกษาต่อที่ประชุมวุฒิสภาเพื่อโปรดพิจารณาต่อไป ขอบคุณครับ